แล้วก็ พันเลยครับ ใช้ ผ้าเทป สำหรับ ตอนหรือทาบกิ่งนะครับ
ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้ไร่เติมสุขจะพามาขยายพันธุ์ขนุนด้วยวิธีการทาบกิ่งนะครับ แต่เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะ เตรียม ต้นพันธุ์กันก่อนนะครับ ต้นตอครับ นี่จะเป็นต้นตอขนุน ที่เรา ทานแล้วเราเก็บเมล็ดมันไว้ เพาะชำไว้นะครับ ใช้เชือก มัดที่ ถุงเพาะชำก่อนครับ เราจะใช้เชือกสองเส้นนะครับ เชือกปอฟางก็ได้นะครับ เส้นแรกมัด ให้ได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นอนเขาลงนะครับ และนำเชือกเส้นที่สองมามัด ด้านข้างนะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ นำเขาไป ทาบกับ ต้นพันธุ์ที่เราเลือกไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ ต้นตอที่เราเตรียมไว้นะครับ มามัดติดกับกิ่งที่เราจะ กิ่งพันธุ์ที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะตัดต้นตอออกนะครับ เพื่อที่จะทำการทาบ จะทาบกับตรงนี้นะครับ อ่าเราจะตัดต้นตอออกนะครับ อ่าตรงตำแหน่งที่เราต้องการที่จะทาบนะครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกรีดกิ่งพันธุ์นะครับ แล้วก็ เลือกที่จะ กรีดปากแผลเขาออกนะครับ กรีดเป็นปากฉลามก็ได้นะครับ ไม่ต้องกรีดลึกมาก กรีดนิดเดียวครับ อ่าแบบนี้นะครับ แผลเขาจะเปิดออกแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว เราก็ปาดที่ต้นตอเราให้ ปากแผลเขาประกบกับ กิ่งพันธุ์ที่เรากรีดไว้นะครับ ปาดให้บางที่สุดนะครับ พอได้ลักษณะนี้แล้วเราก็ นำ ต้นตอเสียบเข้าไปที่กิ่งพันธุ์เลยครับ เสียบเข้าไปให้ผิวของเขา อ่าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ ผิวของต้นตอกับผิวของกิ่งพันธุ์ให้เขาอยู่ตำแหน่งเดียวกันอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเขาจะประสานติดกันตรง ตรงที่เขา อ่าตรงที่ผิวเขาสัมผัสกันนะครับผิวเปลือกเขานะครับ แล้วก็ พันเลยครับ ใช้ ผ้าเทป สำหรับ อ่า ตอนหรือทาบกิ่งนะครับพันเข้าไป พันให้สนิทเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ อ่าเมื่อแน่นแล้วเราก็ทำการมัดนะครับ เราก็มัดต้นพันธุ์ติดกับ มัดต้นตอติดกับกิ่งพันธุ์เขาอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อ อ่า ไม่ให้ ปากแผลเขาหลุด เราก็มัดไว้เลย แบบนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ การขยายพันธุ์ ขนุนด้วยวิธีการทาบกิ่ง ของไร่เติมสุขครับ เดี๋ยวเรา ประมาณสองเดือนครับเราก็จะตัดเขามาชำนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัดเขาออกมาชำแล้วลักษณะจะเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อ ปากแผลเขาสนิทกันแล้วนะครับต้นตอกับต้นพันธุ์เขา ประสานเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะทำการ ตัด กิ่งพันธุ์ออกจากต้นแม่นะครับ แล้วก็นำมาเพาะชำไว้ในถุงเพาะชำแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการขยายพันธุ์ขนุนด้วยวิธีการทาบกิ่งของไร่เติมสุขนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไร่เติมสุขด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของไร่เติมสุขของเรานะครับ ขอบคุณครับ